สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ลูกค้าตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่านะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นผานไถสวยๆนะคะสำหรับตัวนี้คือรถไล่เดิมๆนะคะ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานค่ะ ลูกค้าใหม่มากๆ หนึ่งร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ อย่างที่โบแจ้งเลยตัวนี้คือรถสวยมาก ลูกค้าดู mark จากของใหม่นะคะ อยู่ครบทุกจุด และดูสีตามสายเลสนะคะ ดูใกล้ๆเลย ให้ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้คือยังเป็นสีทองจากโรงงานอยู่เลยนะคะ คือใช้งานน้อยมากๆ mark อยู่ครบทุกจุดนะคะ รถไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนนะคะ ใหม่เอี่ยมเลย นี่ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สภาพนางฟ้านะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ สภาพนี้ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วย เป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ ลูกค้าตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ ตัวนี้บอกเลยคุ้มและน่าใช้มากนะคะ สีสันของรถค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมค่ะ สีเดิมจากโรงงาน mark จากของใหม่อยู่ครบเลยนะคะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆ เบาะไม่มีขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าเป็นยางดันลอปคู่ตัวของรถนะคะ ดอกเต็ม กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะคะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ เป็นยางดันลอปดอกเต็มสภาพสวยนี่ค่ะ กระทะล้อนะคะ เป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานเช่นกันนะคะ มาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้า อยากให้เห็นด้านหลังมากๆเลยสวยมาก นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ รอย mark อยู่ครบเลยนะคะสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ มาพร้อมผาน หก Heavy Part ค่ะ ตัวนี้คือใบเต็มนะคะ สีจากของใหม่คือยังไม่หลุดนะคะสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ค่ะ ป้ายทะเบียนนะคะ ตง สามเก้าสองห้า กำแพงเพชรนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลย สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้น ตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้ รถสวยนะคะ พร้อมใช้แน่นอน นี่ค่ะ สภาพนางฟ้านะคะ ถ้าโบบอกว่าสวยนี่คือสวยมาก แล้วก็รถคือยังไม่ได้เปิด พี ที โอ ใช้งานเลย เป็นรถไล่เดิมๆนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ราคาอยู่ที่ สี่ แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมส่งให้ฟรีค่ะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ อยู่ไกลก็ซื้อรถได้นะคะ โอนจองกันได้นะคะ โอนมัดจำเพียง หนึ่งหมื่น บาท จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ พี่พาย พี่พาย เดินหน้าถอยหลังเลย